ครับตอนนี้เราอยู่ในตลาดปลานะครับ ในนี้จะมีร้านอาหารมากมายทีเดียว นะท่านผู้ชมครับ นี่เป็นปู ไม่แน่ใจว่าเป็นร้านเดียวกันหรือเปล่า มีทั้งเป็นร้านขาย ของที่ระลึกด้วย นะฮะ อันนี้ห้ามไป มีรูปปั้นอยู่ข้างในด้วย มีขายพวกผลไม้ด้วยนะครับ มีเครื่องดนตรี กินปลาฉุนเลย อันนี้ร้านนี้นะกาลิออน คือร้านที่เรามากินนี้ในวันนี้ มื้อเที่ยงของวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ชื่อร้านกาลิออน อันนี้เจ้าหน้าที่ของร้าน กำลังเตรียมขวดน้ำเย็นให้ คณะของเรานะครับ จะนั่งไหน โอเค ขนมปังนี่ เขาเอามาจาก เรื่อง ยิ้มแย้มแจ่มใสดีจริงๆ นี่คือเมนูอาหารของเขานะครับ ร้านกาลิออนนะครับ นี่ปูมาแล้วครับ อ่า เข็นมาเป็นคันๆรถ นี่อาหารทะเลนี่ธงชาติของชิลีนะครับ ร้านกาลิออน